วันนี้พาเพื่อนๆมาดูรถไฟนะครับ วันนี้พามาดูรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้า
เหยียบไปเลยอ่ะ
นะครับ ออกจากสถานีรถไฟลำปางโดยรถไฟ
เหยียบไปเลย
รถจาก alstom สี่หนึ่งสี่สี่
แล้วก็
ครับผม
ดูไฟไฟไฟ ว้า
ไปแล้
ไฟยาวมากเลย
ว โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย ขบวนสีม่วงด้วยอ่ะ
โหมีตู้ มีตู้ มีตู้บนทปมาด้วย
เฮ้ย เฮ้ยดูด้วยอ่ะ ดูใครอ่ะเฮ้ย
โอ้โห
ทางสูงเลยเฮ้ยยาวเลยอ่ะ โอ้
ขออาจจะมีเพิ่มแสงนิดหน่อยนะครับขออภัยนะครับ
ยยาว
ไม่ทันตั้งตัวคือมันออกมาจริงๆเลย
โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ไปเรื่อยอ่ะ
ไปนู่นแล้ว
อะไรค่ะ
เออครับไม่ใช่ค่ะ
อะไรค่ะ ทำอะไรครับเปียวไฟ
ไปแล้วนะทุกคนอาจจะมีเสียงนกเข้ามาหน่อยไม่เป็นไร
อะไร
ตอนนี้ขอขอสวัสดีครับ
วะ